คำถามวันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับไวรัสนิปาห์นั่นเอง คือในอดีตนะครับเวลามีเชื้อโรคใหม่ๆเขาจะตั้งชื่อตามสถานที่ที่ค้นพบนะครับ เช่นเดียวกับไวรัสนิปาห์ด้วยคำว่านิปาห์เนี่ยนะครับตั้งตามชื่อแม่น้ำคำถามคือไวรัสนิปาห์ตั้งตามชื่อแม่น้ำจากประเทศใดครับ choice มีด้วยกัน สี่ข้อนะครับอ่าข้อ A เนปาลนะข้อ B บังกลาเทศ ข้อ C มาเลเซีย ข้อ D อินเดีย หลายประเทศใน choice คือประเทศที่พบการแพร่ระบาดนั่นเอง แต่คำว่านิปาห์เนี่ยมาจากแม่น้ำในประเทศใดครับ เนปาล บังคลาเทศ มาเลเซีย หรืออินเดียครับ เฉลยนะครับ แม่น้ำสายนี้อยู่ที่มาเลเซียนั่นเองครับ เพื่อนบ้านของเราฮะนิปาห์นะครับนะฮะนิปาห์นี่ก็เหมือนเป็นต้นไม้ปาล์มนะพอเจอเนี่ยในที่ที่เจอมันมีต้นไม้ปาล์มนี้เยอะนะแล้วก็เกิดการแพร่ระบาดนั่นเองนะครับ
อืม
ไปดูข่าวที่วันนั้นย้อนไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยนะฮะนี่แม่น้ำที่เห็นข้างล่างนะนะคือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าก่อนจะรู้สาเหตุเนี่ย จะคลำกันผิดไปหมดตอนแรกที่อาการที่คนที่อยู่ในฟาร์มหมูเนี่ยที่เป็นครับส่วนใหญ่เป็นไข้สมองอักเสบอ่าคือคิดว่าเอ๊ะมันเป็นโรคนี้หรือเปล่าไข้สมองอักเสบ เจ อี นะครับ ซึ่งบ้านเราเป็นวัคซีนที่ฉีดให้เด็กด้วย เพราะว่ามันระบาดในตั้งแต่ญี่ปุ่นลงมา เจ อี เนี่ยจากญี่ปุ่นนะ อีก็โรคสมองอักเสบ คือระบาดตั้งแต่ญี่ปุ่นลงมาตอนใต้ในอาเซียนเราเนี่ยเป็นวัคซีนที่ฉีดในเด็กอยู่แล้วนะแต่เขาก็ไปดูเหมือนกันคนที่รับวัคซีนก็ยังเป็นเขาเลยบอกเอ๊ะไม่ใช่หรือเปล่าตอนนั้นคือพาหะของไข้สมองอักเสบ เจ อี คือยุงนะตอนนั้นโหกำจัดยุงกันเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ก็ยังมีโรคระบาดอยู่สุดท้ายทางมหาวิทยาลัยในมาเลเซียก็ไปเจอนะแหล่งรักโรคจริงๆคือค้างคาวนะฮะอ่าตอนนั้นก่อนหน้านั้นคือคลำกันผิดนะจนกระทั่งเนี่ยใช้ความรู้นะครับในการเจอปัญหาที่ต้นตอนะก็เลยรู้ว่าเนี่ยจริงๆมันมาจากค้างคาวนะครับ ซึ่งให้เห็นเลยนะการแก้ปัญหาผิดๆเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอนะฮะจนกว่าจะมีใครสักคนเนี่ยค้นพบต้นเหตุของปัญหาที่แท้จริงนะครับแต่คำถามคือเมื่อเจอต้นเหตุแล้วคนจะเชื่อไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะเหล่านี้เราเห็นนะบางทีพูดเรื่องจริงคนไม่เชื่อแต่เรื่องไม่จริงโอ้แชร์กันใหญ่เลยนะก็มีเหมือนกันนะครับเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยถ้าจะเชื่ออะไรเชื่อที่หลักฐานนะถ้าเชื่อที่หลักฐานแล้วปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ยได้รับการแก้ไขแน่แต่ถ้าไม่เชื่อปัญหาก็จะอยู่ต่อไปนะครับแล้วกลายเป็นคนรุ่นหลังต้องมาแก้ให้เราแทนนะอย่างเรื่องของสะพานพระรามสองนะคือคือถ้ามันแก้ตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนหน้านี้คนที่เสียชีวิตไปเนี่ยนี่สิบปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ต้องเจอนะกลายเป็นว่าถ้าเราไม่แก้ตอนนี้อีกก็อาจจะมีเหยื่ออีกในอีกสิบปีข้างหน้านะครับนี่คือเรื่องของการแก้ปัญหาที่ตรงจุดนั่นเองถ้าไม่แก้ปัญหาที่ตรงจุดเมื่อไหร่ปัญหาไม่มีทางหายฮะนี่ก็เช่นเดียวกันอันนี้เป็นตัวอย่างเลยว่ามหาลัยของมาเลเซียเนี่ยใช้เวลาแค่ปีเดียวนะรู้เลยต้นตอนะว่ามาจากค้างคาวไม่งั้นคงปราบยุง <laughs> ไปเรื่อยๆนะก็โรคก็ยังไม่หายสักทีนะนี่คือตัวอย่างนะครับการใช้หลักฐานในการแก้ปัญหาจนสุดท้ายนิป้าไวรัสกำเนิดที่มาเลเซียก็จริงแต่ไม่ระบาดอีกเลยนะครับที่ถือเป็นความสำเร็จของมาเลเซียเหมือนกันนะ